ไปนะครับว่า3 Plus นะครับ เตรียมมีกิจกรรมพิเศษนะครับ3 Plus Premium for MEAN นะฮะ คืออะไรนี่ให้ดูภาพกันก่อนเลย นี่คืออะไร มีนอิงฟูเหรอ หรือว่า meaning อ๋อ meaning มันอยู่คนละบรรทัดกัน อ๋อ meaningful แต่มันมีความหมายไงที่เขาแยกบรรทัดกันอะ
เออ
เราก็งงนะ
ไม่แล้วมันมารวมเป็นในประโยชน์เดียวกันฉันก็ถามแล้วถามอีกมันคืออะไร
เออ ฉันอ่านเป็น inkful เลยไม่ก็ ingful อะไรมันมีความหมายไง
อ่าฮะ อ๋อ meaningful day
แต่ถ้าอยากรู้ว่ามันมีความหมายอะไรอย่างนี้นะฮะ
อ๋อ meaningful day อะไรอย่างงี้ ใช่ไหม
Meaningful Day เขาจะทำอะไร เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับน้องมีนพีรวิชญ์กันนะฮะ
ได้ยินครับ
ตอนนี้น้องมีนก็พร้อมแล้วอยู่ในสายกับเราแล้วนะครับ
เดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวรอก่อน
ได้ยินไหมพี่ได้ยินไหม
ได้ยินได้ยินน้องมีนได้ยินเลย
ได้ยินฮะได้ยินชัดเลยฮะมีนฮะ อ่า
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครับน้องัมีน
บ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ มีนตอนนี้อยู่ในรายการแล้วนะ
อ๋ออยู่ในรายการแล้วเหรอครับ
ใช
ครับ
่
อ๋อเดี๋ยวครับผมทุกคนสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยครับ
อ่าเป็นไงบ้างฮะอันนี้อยู่ไหนอยู่บ้านเลยเหรอฮะตื่นเช้าเลยวันนี้
ได้ฮะอยู่ในคอนโดครับ
โอ้ยทำไมตื่นเช้ามาหน้าตาน่ารักยังเหมือนเดิมเลยอะ
อ๋ออยู่คอนโด
ไม่ได้ทำอะไรเลยฮะ
เอ๊
สดใสยามเช้านะฮะอ่ะ
แซวแซวแซวน้องนะฮะวันนี้จะชวนมีนมาพูดคุยกันหน่อยเกี่ยวกับกิจกรรมนะครับ3 Plus Premium for มีนใช่ไหม
ครับผม
ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่าก่อนหน้านี้3 Plus เนี่ยก็เปิดตัวไปแล้วนะฮะก็จะมีกิจกรรมที่เป็นคอนเสิร์ตของกราฟใช่ไหมก่อนหน้านี้นะครับคนก็แห่แหนกันมาติดตามกันเยอะนะครับ
ใช่ฮะ
แล้ววันนี้เนี่ย ก็คือมีความพิเศษอีกอย่างหนึ่งทาง3 Plus Premium ซึ่งเป็นระบบที่ต้องดูแบบว่าจ่ายรายเดือนนะฮะหรือว่ารายปีแล้วก็จะได้เห็นคอนเทนต์พิเศษพิเศษ
อ่า
แบบว่า uncut ไม่มีโฆษณา ไม่ว่าจะเป็นละครที่ไม่เคยออกที่ไหนมาก่อน
อ่า
หรือคอนเทนต์พิเศษพิเศษต่างๆนะครับซึ่งกิจกรรม3 Plus Premium for MEAN ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมพิเศษที่อยู่ใน3 Plus Premium ด้วย
ใช่ฮะเขาเรียกว่าเป็นสามฮัท the moment อ่ะฮะ moment นี้ชื่อว่า Mean
ฮะ
Mean in Full Day นะฮะ
Meaningful
อ่ะ
Meaningful Day
Day
Meaningful Day เออ
Meaningful Day นะฮะมันคืออะไร
อ่ะ
ครับผม
อะมีนถามหน่อย
Meaningful Day เนี่ยความหมายก็คือแปลว่าเป็นแบบเป็นวันที่มีความหมายอะฮะ
อ่า
มี meaning
เป็นวันที่ดีวันที่แบบมีความหมายอะไรเงี้ยวันพิเศษอะไรประมาณนี้
มีนจะมาทำอะไรในวันพิเศษวันนั้นหรอพี่อยากรู้เลยอะ
พี่เชื่อไหม
อืม
ผมอะยังรู้ไม่ค่อยเยอะเลยคือตอนนี้ทีมงานอะปกปิดผมมาก
จริงเหรอ
อยากเซอร์ไพรส์น้อง
เดี๋ยวก่อนจะเซอร์ไพรส์คนดูหรือจะเซอร์ไพรส์มีน
เอางี้คือเล่าให้ทุกคนฟังก่อนไม่ใช่ว่าผมไม่เตรียมตัวนะ <laughs> เดี๋ยวคนดูถามว่าผมไม่เตรียมตัว
อ่ะ
คือกิจกรรม3 plus the moment meaningful day เนี่ยจะเป็นกิจกรรมที่จะชวนทุกคนอ่ะมาอยู่กับมีนตลอดทั้งวันทำให้วันวันนี้มีความหมายไปด้วยกันอาจจะเป็นวันที่แบบ work from home วันที่คนอาจจะแบบได้เป็นวันหยุดพักผ่อนอะไรเงี้ยครับผม
อยู่ยาว6 ชั่วโมงเลยนะ
ก็เลยเราก็อยากจะอยู่กับทุกๆคนเป็นเวลา6ชั่วโมงเต็ม
6 ชั่วโมงถือว่านานนะฮะ
ใช่นานมาก สงสัยผู้จัดการผมแบบว่าผมเห็นฟังเขาประชุมกันอยู่คือตอนเขาประชุมงานกันเนี่ยเขาก็จะใส่หูฟังในบางช่วงที่แบบไม่ยอมให้ผมฟังผู้
ตอนแรก
อ่า
จัดการผมบอกได้หมดเลยมีนกี่ชั่วโมงก็ได้ให้มาตั้งแต่6
อ่า
โมงเช้าเลยก็ได้
เดี๋ยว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 สนุกเขาปรึกษามีนไหมสนุกปรึกษามีนไหมถามสิ
อ๋อ
นั่นน่ะสิผมนั่งอยู่ผมก็ฮะตอนแรกเขานัดว่ามาแต่งหน้า8 โมงก็ได้นะอุ้ยน้องมีน6 โมงเช้าก็ได้
โอ้
โอ้ยเราก็บอกได้
ย สนุก สนุกวางยาลูก
ไม่อ๋อ
นี่สนุกแกล้งผมมาก
แล้ว
แต่อันนี้ก็คือว่าเหมือนเป็นการประชุมกันแล้วบางส่วนแบบคือเขาก็ให้เรารับรู้แต่บางส่วนก็คือไม่
เออแกงมาก เออพูดคุย
ใช่
บอกให้เรารับรู้
ใช่
จะเหมือนแบบเซอร์ไพรส์เราไปด้วย
คือเท่าที่ผมทราบมาจะเป็น วันที่เราอ่ะจะอยู่กับแฟนๆทั้งวันเลยโดยที่จะมีกิจกรรมทั้งที่ผมรู้
เออ
อืม
ทั้งที่เซอร์ไพรส์ผม
เออ
อืม
ทั้งที่แขกรับเชิญแต่แขกรับเชิญเขายังไม่บอกผมเลยว่าเป็นใครบ้างแต่ผมมันพอเดาได้สักคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
จริงอ่ะ
จริงเหรอคือตอนนี้เดาแขกรับเชิญได้ละ
โอ้ย
อะไรนะฮะ
แขกรับเชิญนี่คือเขาก็ตั้งใจจะเซอร์ไพรส์เราด้วยอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่คือแต่ว่าแขกรับเชิญอ่ะดันหลุดปากออกมาเองว่า
อ๋อ
เอ๊ะ วันเนี้ย ต้องทำอะไรยังไงบ้างนะแบบว่าผมว่าเอ้า พี่มาเหรออะไรอย่างเงี้ย
เอ้ย
มีนอย่าหลุดปากนะมีนอย่าหลุดปากนะ
โอเคโอเคโอเค
แสดงว่า
คือ
แสดงว่าคือตอนเนี้ย
แล้วเท่าที่ผมรู้มาเนี่ยเห็นว่ามันแบบ
เออเออ
โป๊ะไปแล้วหนึ่ง
อลังการ setting ค่อนข้างอลังการแล้วก็ต่างจากงานที่แล้วของพี่กราฟที่พี่กราฟจะเป็นวิดีโอ
ยาย เออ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  อ่
เป็น
คอนเสิร์ต
า
ไลฟ์คอนเสิร์ตอะไรเงี้ยใช่ไหม
ใช่
อ่า
ครับแต่ของผมอาจจะแตกต่างให้รู้สึกเราว่าของเราอยากทำอะไรให้มันรู้สึกสบายๆแล้วก็ ชิลๆอยู่ด้วยกันไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
อ
ผม
คือต้องบอืกคุณผู้ชมก่อนว่าเนี่ยจะเป็น
ม
fan meeting รูปแบบ live streaming นะครับที่จะอยู่กับมีนเนี่ยยาวถึง 6 ชั่วโมงนะฮะมีกิจกรรมให้แฟนๆได้ร่วมสนุกกันพร้อมกับร่วมทำ
ครับ
mission ไปกับมีนด้วยเออมันเก๋ตรงนี้นะได้ทำ
อืม
ใช่คืออันเนี้ยผมคิดว่าแฟนๆทุกๆคนเนี่ยน่าจะมีส่วนกับการทำ
mission ไปแบบระหว่างเนี้ยเออออนไลน์อ่ะ
mission ของผมด้วย ฉะนั้นเพราะว่าเราจะมีกิจกรรมพิเศษที่เป็น live chat นะครับ สามารถแชทคุยกับผมได้ทันทีเลย
เออ ใช่เขาเรียกอันนี้ว่า feature ที่แบบว่าเป็นแบบ
ซึ่งอันเนี้ย
live chat ใช่ไหมอันนี้
ใช่ ผมคิดว่าอาจจะต้องรบกวนนะครับแฟนๆทุกๆคนนะครับต้องเข้ามาดูกันเยอะๆเพราะผมไม่รู้ว่าภารกิจที่ผมต้องทำเนี่ยอาจจะต้องแบบขอความช่วยเหลือจากแฟนๆก็อาจจะใช่นะ
เออ ใช่นะตรงนั้นเลยเพราะมันเป็นการคุยกันแบบ
อื ม
real time เหมือนเราคุยกันอย่างเงี้ยอย่างเช่นแบบน้องมีนทำไมหล่อจังเลยอย่างเงี้ยอ่ะ อามีนตอบว่าไง
ครับใช่เลยฮะแบบนี้เลยฮะผมก็บอกว่า อ๋อผมใช้ฟิลเตอร์ครับ
อ่า
วะ ไม่แต่6 ชั่วโมงคือนานมากเพราะว่าปกติอะเวลาแบบสมมุติเราไลฟ์สดหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ชั่วโมงหนึ่งก็อย่างมากแล้วนะแต่อันนี้คือแบบ
นะ
ใช่ฮะ
กิจกรรมนี้คือ6 ชั่วโมงเต็มๆนะฮะเดี๋ยวจะเห็นมีนอาจจะแบบว่าแป๊บนึงผมขอ2 นาทีนะไปเข้าห้องน้ำก่อนนะผมไม่ไหวแล้วอะไรอย่างงี้สดๆอย่างเงี้ยเหรอ
อะไรอย่างนี้นะแล้วก็ถือกล้องเข้าห้องน้ำด้วยหรือเปล่าไม่
ผมว่าต้องเป็นอย่างนั้นนะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนถือกล้องเข้าห้องน้ำไม่น่าจะได้
<laughs> แย่แย่แซว
แน่นะกล้านะกล้านะ
อย่ายุอย่ายุนะน้องก้านะมีคนบอก
กล้าเหรอตายละ
เฮ้ย ใครกล้าไม่ใช่
เออนี่มีเดี๋ยวที่ก่อนที่จะพูดต่อเกี่ยวกับเรื่องกิจกรรมนะครับอันนี้คนแฟนๆเริ่มรู้แล้วว่าจะมี fan meeting รูปแบบเป็น live streaming นะฮะแต่ช่วงนี้ได้เรียกว่าพักผ่อนอยู่บ้านเป็นยังไงบ้าง
อืม
ถามไถ่ชีวิตกันก่อน
เออ โอ้โหก็ตกใจเหมือนกันนะฮะหลังจากตัวเลขพุ่งๆแล้วก็กองละครที่ถ่ายกันอยู่กำลังจะปิดกองกำลังจะปิดกล้องแล้ว
อืม
ในประมาณไม่ถึงเดือนสรุปว่าเนี่ยเลื่อนมาตอนแรกเขาอยากให้ปิดได้ภายในเมษาพฤษภานี่แบบน่าจะหมดพฤษภาแล้วยังไม่ได้ปิดเลยอะไรเงี้ยคิดว่าน่าจะอีกเลื่อนสักพัก
ก็ต้องหยุดเลย ก็น่าจะเลื่อนไป อาจจะปิดปลายปี
<laughs> อาจจะต้องเลื่อนไปอีกสักระยะ
ล้อเล่น ไม่หรอก
<laughs> ขอแค่เดือนสองเดือนพอไหมไม่เอาปลายปีได้ไหมขอสักครึ่งปีแรกก็พอแล้วพี่
เออ ใช่ไหมเราต้องเคลียร์ให้จบภายในเดือน2เดือนนี้ให้ได้หมายถึงว่าสถานการณ์นะฮะ
ใช่ผมอยากให้มันดีขึ้นแล้วก็ช่วงนี้อยู่บ้านก็
เออ
ผมซื้ออุปกรณ์ออกกำลังกายมาไว้ในห้อง
โอ้โห
มาไว้ตรงระเบียงนอกห้องนิดหน่อยเอาไว้เล่นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออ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 ฟิตหุ่นใช่ไหม
ครับผม แล้วก็ อะไรนะฮะ
ฟิตหุ่น
ฟิตหุ่นเหรอฮะ
นิดนึงนิดนึงเพราะว่าเรื่องหน้าที่มี plan เข้ามาก็ค่อนข้างแบบต้องฟิตหุ่นหน่อย
อ๋อละครเรื่องใหม่อ๋อจะโชว์ซิกแพคเหรอเรื่องหน้า
อืม
ไม่รู้เหมือนกันผมก็เตรียมเตรียมไว้ก่อนไม่แน่ใจเหมือนกัน
แต่ก่อนอื่นใน6 ชั่วโมงที่เราจะมีงานเนี่ยก็ควรจะต้องโชว์
อ๋อ
ครับ
ก่อนนะฮะมีน6 ชั่วโมงในวันที่ 26 พฤษภาคมเนี่ยพี่ว่ามันต้องมีนะคอนเทนต์เนี้ย
ใช่เหรอมันต้องโชว์ด้วยเหรอฮะ นี่ผม plan ให้ดูเนี่ยผมซื้ออุปกรณ์ฟิตเนส
อ๋อ
โอ้โห
ไม่พี่นึกว่ามีนแพนจะโชว์ซิกแพคตอนนี้ตกกระใจ
ไม่ใช่ไม่ใช่
แต่ให้ดูอุปกรณ์นะฮะ
การโชว์อุปกรณ์ฟิตเนส
เออนะฮะ
เนี่ยวันที่26ต้องมีแหละโชว์ว่าแบบเนี่ยหลังจากกักตัวมาซิกแพคเป็นยังไงบ้างหุ่นเป็นยังไงแล้วอะไรอย่างเงี้ย
นะ
เออนะฮะ
รอดูรอดูรอดูครับ
รอชมรอชม
Meaningful Day มันต้องมีอะไรพิเศษส่วนตัวในมุมมองในความคิดของมีนน่ะอยากจะให้มีกิจกรรมอะไรกับแฟนคลับบ้างอะไรของตัวเองอะสมมติถ้ามีได้อะถ้าคิดได้อะ
ถ้ามีได้เหรอ ผมอยากเล่นแบบว่า อยากเล่นอะไรก็ได้ที่แบบแฟนๆมีส่วนร่วมด้วยอะอาจจะเป็นแบบสมมุตินะไม่ใช่แบบตามหาของอะไรนี้ก็ได้นะ
เออเออเออ
แบบสมมุติตามหาของในแบบในห้องที่แบบเราไลฟ์กันอยู่ในแบบ
อืม
อ๋อ
สตูที่เราไลฟ์กันแล้วแบบว่าให้แบบแฟนๆช่วยผมหาเลยแบบให้แฟนๆใบ้ได้แล้วแบบผมไม่รู้ว่าแบบมันอยู่ที่ไหนอะไรเงี้ย
อื
อ๋อเออ
น่า
ม
เก๋นะเก๋นะ
เล่นนะ
เออเออเออแล้วเราก็อ่านจากที่แฟนๆช่วยกันบอกอะไรอย่างเงี้ยไง
ใช่ใช่ใช่
เออใช่6 ชั่วโมงกินเวลาไป3 ชั่วโมงก็หาไม่เจอละเออ
แกล้งทำเป็นหาไม่เจอ
<laughs>
หาจิ้งจกบนสตูค่ะอยู่มุมด้านขวาอะไรอย่างเงี้ยนะ
แย่เล่น อันนั้นเยอะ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 
เออลึกไปเหรอ
<laughs> เออนะฮะเออแล้วยังมีกิจกรรมอะไรอยากทำอีกไหมกับแฟน
อืม อยากทำอีกเหรอ ผมว่า
ๆเออ
ร้องเพลงไหมร้องเพลง
เออ
ร้องเพลงมันต้องมีอยู่แล้วแหละ 6 ชั่วโมงเนี่ยร้องเพลงเตรียมไว้สักกี่เพลงดีกว่าเถอะ
มีอยู่แล้ว
น่าจะสักประมาณ2อัลบั้ม
โอ้โห
สองอัลบั้ม
6 ชั่วโมง
เออ
ไม่แต่เราก็ต้องมีอยู่แหละเนาะมีโชว์ร้องต้องมี
มันทำได้ไหมแบบว่าให้ผมเล่นกีตาร์แล้วแฟนๆร้องอะไรเงี้ยได้ไหม
อืมได้ก็ร้องอยู่ที่บ้าน
ได้นะ ทำได้ทำได้แล้วก็ปล่อยเสียงเข้ามาได้ในสตูที่อาจอย่างนี้ได้
ถามทีมงานเขาก่อน
อ๋อเหรอ
ถามทีมงานทาง3 Plus ก่อนคุณเต้ยจะบอกกับมีนว่าได้ไม่ได้ต้องถาม3 Plus ก่อน
เออนะมีคนส่งข้อความมาบอกว่ามีนกินน้ำเก่ง6 ชั่วโมงคงหมดน้ำเป็นโอ่งแน่เลย
จริงคือว่าอ๋อช่วงก่อนหน้านี้ที่มันออกกองอะครับพี่ผมอะเห็นช่วงมันจะฮิตแบบเป็นกระติกน้ำที่เป็นถัง2 ลิตรใช่ไหม
เออ
ใหญ่ๆหนักๆอ่ะ
ผมก็เลยซื้อมากินเพราะผมรู้สึกว่าอยากแบบอยากกินน้ำเยอะๆก็หลุดพอซื้อมามันทำให้รู้ว่าผมอะกินน้ำ
เออเออเออ
น้อยลง
อ๋
อื
เพราะ
อ
ม
ปกติอะผมมากินน้ำเยอะมากกินประมาณแบบถ้าอยู่บ้านเฉยๆเลยอย่างเงี้ยกินประมาณแบบขวดใหญ่อะ3
อืม
อ่ะเออ
ขวดซึ่งตกประมาณแบบ3 ลิตรกว่า4 ลิตรอะไรแบบเนี้ย
อืม
มันดีแล้วนะกินน้ำเยอะอ่ะ
แล้วพอมา กินเหลือขวด2 ลิตรอะพอมันใกล้หมดเราก็แบบขี้เกียจกินแล้วอะไรเงี้ย
เอา
อ๋อ ตายละแย่ละ
ก็กลายเป็นกินเหลือวันละ2 ลิตรครึ่ง
<laughs> อ๋
อ๋
3 ลิตรอะไรเงี้ยกลายเป็น
อ
อ
กินน้อยกว่าเดิม
ต้องกินเยอะเหมือนเดิมจะได้หล่อมากกว่าเดิม
ตอนนี้ก็ทุกวันนี้ก็กินประมาณแบบ2 ถัง
อืม
สองถัง
สองถังแล้วก็ค้างไปเลยนะฮะตอนนี้
เดี๋ยวสองถังแล้วไปเลยมีนค้างเลย
สองถังแล้วเน็ตมีนค้างนะฮะทางไหนเอ่ย
เดี๋ยวนะฮะเราไปมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาละมาละมาละ
ฮัลโหลครับ
ได้ยินไหมเอ่ย
ได้ยินแล้วได้ยินแล้ว
ได้ยินครับพี่ได้ยิน
มีน
อ่า
ผมไหม
แล้วก็คือนอกจากที่เราขอกลับมาที่งานก่อนคือที่ประชุมวันนั้นนะมีอะไรอีกบ้าง ที่แบบพอจะพูดได้บ้าง
ใบ้มาหน่อย
ที่ เขาบอกว่าครั้งนี้เนี่ย ทุกครั้งมันจะเป็นการ ถ้าเป็นคอนเสิร์ตเนี่ยเขาจะเซตฉากนู่นนั่นนี่ใช่ไหม
อ่า
อ่า
แล้วก็มีกล้องที่แบบเขาถูกเซตไว้อะไรเงี้ยใช่ไหมครับแต่ว่าครั้งเนี้ยเหมือนเขาจะไปเซตเป็น พูดได้ไหมเนี่ยเป็นแบบ คฤหาสน์นะเขาใช้คำว่า
โอ
โอ้อยู่
คฤหาสน์เลยนะ
้
ในคฤหาสน์
คุณชาย
แล้วไป ติดกล้องแบบทั่วทั้งบ้านเลยเขาถามผมว่า
ท่านชายท่านชายอุ้ย จริงเหรอ
ถ้าจะว่ายน้ำนี่พี่เอากล้องติดใต้น้ำได้ไหมอะไร
โอ
โอ้โห
ประมาณเนี้ย
้ยต้องมีแล้วซีนนี้ต้องมีแล
ดี้ดีมุมใต้น้ำดี
ว ซีนนี้ต้องมีแล้ว
ไปไกลละมโนกันละ
รอชมเลยนะซีนนี้รอชมเลยนะ
เออ เออนี่รอเลยนะตั้งตารอนะแต่อย่างย้ำกันอีกทีนะฮะอันนี้เป็นกิจกรรมที่มีนทำร่วมกับ3 Plus Application ของทางช่อง3ของเรานะครับแต่กิจกรรมนี้สำหรับผู้ที่ใช้บริการ3
ครับ
Plus Premium เท่านั้นนะบริการทั้ง
อืม
ใช่
รายเสียรายเดือนและรายปีเข้ามาดูได้มีคอนเทนต์พิเศษพิเศษแบบนี้นะฮะอยากเห็นกล้องใต้น้ำจับมีนตอนว่ายน้ำจะมีไหมไม่รู้อะ
ใช่
เนี่ยฮะเขาก็บอกว่า
ต้องมาดู
ไม่รู้เหมือนกันผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ผมได้ยินมา
อุ้ยได้ยินมาแล้วก็แขกรับเชิญที่มีนบอกว่าเขามาหลุดโป๊ะกับมีนเมื่อกี้ขอใบ้หน่อย
เออ
ครับ
ผู้หญิงหรือผู้ชาย
คำใบ้มีไหม
ผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้ชายครับ
อุ้ย
โอ้ย เป็นไรอ่ะ
จบ
เป็นไรอะแปะ
ใครอ่ะใครอ่ะ
<laughs> เอาก็น้องให้ใบให้น้องใบแล้วมาถามน้องได้ยังไง
ไม่ก็แค่คิดไงว่าใครอุ้ยผู้ชายด้วยอะไร
เออ
ไม่ได้เขาไม่ยอมให้บอกเขาไม่ยอมให้บอก
อย่างงี้
สไตล์หน้าตาเป็นยังไงหล่อคมน่ารักอะไรยังไง
ก็เป็น feel แบบ น่ารักเด็กๆอะไรเงี้ย
เอ้ย
อุ้ยเอาแล้ว
เอ้ยเอ้ยนี่คือไม่รู้นะ
เอาแล้ว
<laughs> พอแล้วพอแล้วพอแล้วเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
ไม่
เออ
ได้อยู่ในช่อง3 ใช่ไหมไม่ได้อยู่ช่อง3ใช่ไหม
เดี๋ยวเขารู้หมดครับ บอกได้เหรอ บอกเดี๋ยวเขาก็รู้กันหมดนะ
เออ
โอเคไว้รอลุ้นกันนะฮะมีแค่คนเดียวเหรอ6
เออ
ชั่วโมงแขกรับเชิญ
มีหลายคนเท่าที่ผมรู้มาว่ามีหลายคนแต่ว่าที่หลุดโป๊ะกับผมมาแค่คนเดียวตอนนี้
โอเคอันนี้ต้องรอดูกันนะฮะ
หลุดโป๊ะ เออรอติดตามการงานจะมีวันไหน
ถ้าคนอยากดูต้องทำยังไงนะคุณเต้ย
งานจะมีวันไหนบอกก่อนแป๊ะ
มีงานจะมีวันไหนพูดมา
26 พฤษภาคมครับ
เอองานจะมีขึ้นวันที่ 26 พฤษภาคมนี้นะครับ ก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้นะครับ ทางเว็บไซต์หรือว่าแอปพลิเคชัน3 plus นะครับ CS 3 plus นะฮะ แต่งานเนี่ยจริงๆเขาจะมีวันที่ 26 พฤษภาคมเวลา 10 โมงถึง 4 โมงเย็นเลยนะ ยาวๆไป 6
ได้เลย
10โมงถึง 4
ชั่วโมง
ยาวๆเลย
โมงเย็นแต่มันมีขั้นตอนใช่ไหมเผื่อใครที่ยังไม่รู้นะฮะง่ายๆก็คือเข้าไปที่เว็บไซต์
ใช่
www.cs3plus.com หรือแอปพลิเคชัน 3 plus นี่แหละแล้วก็ให้เลือกลงมาที่แถบแนะนำก็จะเจอโปสเตอร์ 3 plus The Moment
Meaningful Day
อ่าฮะ
นะฮะแล้วกดไปที่โปสเตอร์เลยนะครับ ก็จะพบกับรายละเอียดทั้งหมด แล้วก็กดสมัครแพ็กเกจ3 plus แบบพรีเมียมรายปีหรือรายเดือนกันได้นะครับ แล้วก็คนที่มีหัวใจสะสมอยู่แล้วเนี่ยสามารถเอาหัวใจมากดแลกได้ 1,000 ดวง เพื่อเข้าชมกิจกรรมได้เลยด้วย มีนโชว์อะไรพี่อ่ะ มีนโชว์อะไรพี่อยู่อ่ะ
อ๋อ
โชว์กล้ามเหรอฮะ
เปล่าครับ
โชว์กล้ามเหรอ
เมื่อยคอเมื่อยคอ
เมื่อกี้
กดคอ
อ๋อ
พี่สายตามองสคริปต์นี่คือแบบเหล่มองมีนหมดเลยอ่ะ
ไม่ ผมว่าเมื่อคืนน่ะผมมานอนตกหมอนพี่
จริงเหรอ
เนี่ย
เออไหนมาเมาสิ
แล้ววันเนี้ย พี่จอยเนี่ยทักมาว่าแบบว่าเช้ามากเลยบอก 8:50 มานัดแบบว่าดูระบบกันนะแล้วผมก็ตื่นมาแล้วก็เฮ้ยสายปะวะแล้วแบบเหมือนรีบลุกเร็วแล้วมันแบบ
เออคอเคล็ดเลยใช่ไหมต้องโทษจอย
มันเมื่อยหลังคอ
ไม่แต่นอนตกหมอนพี่ก็รู้สึกมาสักพักแล้วพี่จะไปซื้อหมอนใหม่แล้ว
มีน
เนี่ยผมตรงเนี้ย
ไม่รู้ว่าเป็นเพราะหมอนหรือเป็นเพราะอะไร
ผมตึงมากเลยเนี่ย
เออ เออตึงต้องแบบว่าออกกำลังกาย
อันนี้แหละก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง moment ที่เราจะได้เห็นมีน
เออ
ในงานวัน6 ชั่วโมงนี้นะฮะวันนั้นเจ้าตัวอาจจะตกหมอนแล้วอุ้ย10 โมงแล้วขอนวดก่อนอะไรอย่างเงี้ย
เออ นี่คือแบบว่าชวนแฟนๆออกกำลังกายไปด้วยนะ
วอร์ม
วอร์มเนี่ย
เป็นดีเอ็นดูตกหมอนเอ็นดู
ดึงคอ หมดนอน มีนพี่มีอะไรจะฟ้องก่อนจะจบ
อ่ะ
ครับ
เออคือปกติเนี้ยจอยอ่ะมัน work from home ไงมีนมันไม่เข้าช่องมาตั้งแต่แบบต้นเดือนที่แล้ว
อืม
ไม่เคยเข้าเลยพี่ให้เข้ามาช่วงเช้าก็ไม่เข้า
อืม
ปกติจะเป็นไลน์พี่สองคนที่ใช้วิดีโอคอลกับดาราทั้งหลาย
อืม
พอมาถึงคิวมีนปุ๊บอีจอยมันบอกว่าอะไรรู้ไหม
อ่ะ
ไม่ได้เดี๋ยวหนูเข้ามาเอง
นางกลัว
มันไม่ยอมให้ไลน์พี่
นางกลัวพี่ได้ไลน์มีนไปอ่ะเธอฉันงงมาก
เออ โดยที่มันไม่คิดเลยว่าพี่
ที่รักของผม
มันโดยที่มันไม่คิดเลยว่าพี่โทรหาสนุกก็ได้ไลน์มีนพี่ก็เลยเล่นตามเกม
นางก็ฝากมานะเสื้อบอกว่าเสื้อตอนนี้ก็คือยังร่วมทำบุญได้อยู่ใช่ไหมฮะใส่มาเลยเนี่ย
เออ เออเออเสื้อ
present เนี่ยอ่ะ
เออยังไงเอ่ย
ได้อยู่ครับคือ เผื่อใครยังไม่รู้นะครับพอดีมีนช่วงโควิดแหละว่างแล้วก็ช่วงวันเกิดพอดีที่ผ่านมาอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าอยากทำกิจกรรมอะไรแบบเป็นสาธารณประโยชน์สักหน่อยนึง
เออ เออ
ก็เลยเนี่ยเราทำเสื้อตัวนี้ซึ่งออกแบบมาจากลายของน้องๆเด็กๆที่แบบ
สวยสวย
อาจจะด้อยโอกาสอะไรเงี้ยครับผมมีน้องกลุ่มที่เป็น แขนอ่อนแรงกล้ามเนื้อแขนอ่อนแรงซึ่งการที่เขาจะวาดรูปได้สักรูปนึงเนี่ยมันก็ยากใช่ไหมฮะหรือกลุ่มที่แบบพ่อแม่เป็นโรค
เออ
HIV ซึ่งน้องที่เกิดมาเนี่ยก็จะมีโรคตามมาด้วยโดยที่แบบไม่
อืม
ไม่ได้ตั้งใจอืม
ตั้งแต่เกิดเลยเนี่ย หรือว่ากลุ่มครอบครัวเปราะบางซึ่งเนี่ยผมก็น้องๆเขาวาดมาแบบหลายรูปมากเลยเป็นแบบ
อืม
20-30 รูปเลยแล้วผมก็มาเรียงเป็นลายเสื้อตัวเดียวกันแบบนี้ฮะ
อ๋
อ๋อ
เนี่ยจะมีชื่อน้องเขาอยู่เลยตรงนี้
อ อ๋อ
อ่าฮะ
ผมก็
อ๋อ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 
อ่าฮะ
เอามาหมดเลยอะไรเงี้ย
ไหนมีลองดึงเสื้อขึ้นอีกดีพี่อยากเห็นลายดึงขึ้น
นะฮะ
ลายข้างล่างอะไรข้างล่างอ่ะพี่เห็นไม่
สูงสูง
ลายข้างล่าง
ชัดอ่ะ
เออเออไหนดึงซิดึงเสื้อขึ้นสิ
โอ้ยสวยลายข้างล่างอ่ะ
ไม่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 ดึงขึ้นหน่อยดึงขึ้นหน่อยมันมองไม่เห็นข้างล่าง
อันนั้นเป็นลายสะดือแล้วนะ
คุณเต้ยเก็บอาการหน่อยสิเห็นผู้ชายติดตีขาวๆน่ารักหน่อยไม่ได้จะลวนลามเอาทางออนไลน์เลยเหรอ
แซวเล่น แย่แย่แย่เอ
<laughs>
อ
และคือลายเนี้ยผมมาทำผมไม่เอากำไรสักบาทเลยนะผม
อ่ะ
เออ
บริจาคกำไรทั้งหมดบริจาคหมดเลย
อ่า
ให้ที่ไหนยังไงบ้างเอ่ย
ก็คือเดี๋ยวติดตามในอินสตาแกรมของมีนหรือว่าของเพจขายเสื้อผ้าก็ได้ครับเป็นชื่ออาจจะยากนิดนึงนะ mmmnnnnn.store
ฮะฮะเอามา
M 3ตัวแล้วก็ N 4ตัว .store
อ๋อ m3nc.store
อ๋อ M3NC .store อ่า
ใช่ครับผม
หรือไม่ก็ไปดูใน
นะฮะ
IG มีนะฮะเดี๋ยวก็จะมีช่องทางใช่ไหมครับ
จำหน่ายตัวเท่าไหร่ครับมีนจำหน่ายตัวเท่าไหร่
ได้ครับ ตัวนี้เนี่ย690 บาทครับผมแต่ว่ารายได้ทั้งหมดเนี่ยเอาไปแบ่งให้กับ3มูลนิธิเลยนะครับก็คือแบบไม่ได้เข้ามีนเลย
อืมใจได้ อ่า ก็จะมีมูล
แต่ว่าถ้าอยากเข้ามีนก็ซื้อตัวอื่นแถมด้วยก็ได้นะ
เอ อ
เออ
สามมูลนิธินะครับที่จะมีนำเงินไปร่วมทำบุญก็จะมีมูลนิธิศูนย์รวมมิตรเพื่อเด็กและเยาวชนจังหวัดเชียงราย
ใช่ใช่ครับผม
มีสหไทยมูลนิธิจังหวัดนครศรีธรรมราชแล้วก็มีมูลนิธิเพื่อการพัฒนาเด็กมพบ2525นะฮะ
อ่ะ
ส่วนหนึ่งก็จะสมทบทุนช่วยเหลือโรงพยาบาลจากสถานการณ์โควิด -19 ด้วย
ด้วยใช่แล้วครับก็เดี๋ยวมินก็จะเอารายได้ทั้งหมดเนี่ยไปแบ่งกระจาย
เออกระจายถั่วเฉลี่ยไป
ร่วมบริจาคร่วมสมทบทุนครับผม
อือฮึ
เออนี่นะมีนเห็นไหมข้อมูลครบเลยพออีจอยเข้ามาพี่มีข้อมูลทุกอย่างเลยเนี่ย
อ่ะ
เกลียดมันมากเลย
แล้วปกติเป็นยังไงปกติเป็นยังไงพี่
ไม่เข้าช่อง
ไม่เข้าค่ะ
ไม่เข้าเลย work from home ไม่เข้าช่องเลย บอกกลัวโอ้ทำงานจากบ้าน
แต่เขาสวยฮะน้ำหนักเขาลง8โลเขาสวยไว้เรามีนเจอตัวจริงนะฮะ
อืม ฟ้องเลยฟ้องเลย
อ่ะมีนก็เดี๋ยวไปเจอกันได้นะฮะสำหรับแฟนๆที่รอติดตามน้องมีนอยู่นะฮะกับกิจกรรมครั้งนี้นะฮะทาง3
อ่า
Plus ไปติดตามรายละเอียดกันได้
มีนเชิญชวนหน่อยครับ
ครับผมก็ครับสุดท้ายก็อยากแบบชวนแฟนๆทุกๆคนนะครับ มาร่วมทำให้วันที่ 26 พฤษภาคมของเราเนี่ยเป็นวันที่ดี แล้วก็วันที่สนุกมีความสุขกันตลอด 6 ชั่วโมงเต็มตลอดทั้งวันเลยนะครับ ก็เชิญชวนทุกคนอยากชวนทุกคนมาดูเราหน่อยอ่ะมาดูกันนะมาแบบมาอยู่เป็นเพื่อนเราให้เราแบบ
มาร่วมสนุกกัน
ทุกคนไม่เหงาเราก็ไม่เหงาเหมือนกันครับผมอยากให้ทุกคนมาดูกันเยอะๆครับ
ครับ26 พฤษภาคมนี้แต่เดี๋ยวเราจะอัปเดตเรื่อยๆกิจกรรมอะไรยังไงช่องทางไหนมีอะไรให้ดูกันบ้างอย่างนี้เนาะ
26 พฤษภาเป็นวันพุธนะฮะ
ครับผม
ต้องบอกว่ามันเป็นวันหยุดวันวิสาขบูชา ก็บอกพ่อแม่ไว้เลยว่า
อ๋อ
วันนี้ขอหยุดนะคะ
มีนชวนทำบุญ
ไปทำบุญตอนเช้าเสร็จเนี่ย ไปทำบุญ6 โมง 7 โมงเสร็จ แล้วก็ 10 โมงก็คุณแม่ไม่ต้องยุ่งนะคะ หนูขอไปมี moment กับพี่มีนนี่ก็อยู่หน้าจอกันเลย
แล้ว
แล้วตอนเย็น
6 ชั่วโมง
พอตอนเย็นพี่มีนพาสวดมนต์ทำวัด
มีนต้องมีนะ ต้องพาสวดมนต์กันหน่อยนะ
ได้อีก1 ชั่วโมง อย่าเล่นเอาวันนี้ต้องขอบคุณน้องมีนด้วยนะครับ
มีขอบคุณมากนะ
ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนครับผมรักษาสุขภาพนะครับ
มีนโพสท่าหล่อๆหน่อยเร็วถ่ายรูปด้วยกันเดี๋ยวให้แฟนๆเขา capture
ขอรอๆหน่อยฮะ
นะเดี๋ยวพี่นับนะ
ขอ3 แอค
1 2 3 act 1 1 2 3 act 2
1 แอค2แอค 2
1 2 3 act 3โอเคขอบคุณน้องมีนนะครับให้แฟนๆได้ฟินกันนะเดี๋ยวัเราเจอกันดูแลสุขภาพด้วยนะ
ขอบคุณคร บ
ขอบคุณครับผมมีอะไรจะบอก
ว่า
ว่า
เดี๋ยวไปอาบน้ำก่อนยังไม่ได้อาบน้ำเลย
อ๋อได้ไม่เป็นไร
จ้า เราเนี่ยนะ
อ่ะถอดเสื้อดีไปอาบน้ำแล้วต้องถอดเสื้อสิเอาไม่ได้เหรอเอาไม่ได้เหรอ
เอาแปะเอาได้เหรอแปะได้เหรอ
อ่ะขอบคุณมีนคร
น้องมีนขอบคุณนะครับให้น้องัมีนไปพักผ่อนนะ
บครับดีครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากรักษาสุขภาพครับทุกคน
ครับ สวัสดีคร
ครั
บั
บ
นะฮะก็กิจกรรมนะครับ
ให้มีนไปอาบน้ำ
3 Plus The Moment Meaningful Day นะครับติดตามกันได้นะครับจะมีขึ้นวันที่ 26 พฤษภาคมนี้แล้วแต่เดี๋ยวเราจะนำรายละเอียดเนี่ยมาบอกกันเรื่อยๆเดี๋ยวไปแอบรู้อะไรมาจะมาเมาให้คุณผู้ชมฟังว่าเขาจะมีกิจกรรมอะไรกันบ้างจะได้เล่นอะไรกับมีนบ้าง
นี่แหละฮะก็ไปติดตามรายละเอียดได้นะฮะทาง www แล้วก็ทางแอปพลิเคชัน 3 plus นะฮะ